สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับช่องของ Psychology and Happy Life by อาจารย์หน่อยแน่กันนะคะอาจารย์หน่อยแน่การะเกดยนิกรค่ะนักจิตวิทยาคลินิกและอาจารย์พิเศษด้านจิตวิทยาค่ะ วันนี้อาจารย์หน่อยแน่ก็ได้รับคำถามนะคะจากแฟนคลับท่านหนึ่งนะคะ ถามมาว่า ถ้ามีแฟนเป็นโรคไบโพล่า เราควรจะดูแล ผู้ป่วยไบโพล่าซึ่งเป็นแฟนของเราอย่างไร ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องตอบแบบละเอียดมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมาทำความรู้จักกับโรคไบโพล่ากันก่อนนะคะว่าโรคนี้คืออะไร โรคไบโพล่านะคะ BI bi ก็คือแปลว่า2นะคะ ส่วน POLAR polar ก็คือขั้วนะคะ เพราะนั้นก็คือคำว่า2ขั้ว2ขั้วในที่นี้ก็คืออารมณ์นะคะ โรคไบโพล่าเนี่ยเป็นกลุ่มของโรคที่มีความผิดปกติทางอารมณ์ค่ะ เมื่อไหร่ที่ เราจะสังเกตนะคะว่า มันเป็นอาการของโรคไบโพล่า ทีนี้ความสองขั้วของอารมณ์ของโรคไบโพล่าตรงนี้นะคะ ขั้วแรกนะคะก็คือเป็นขั้วที่แบบมีความ แมเนียมีความแบบคึกคักสุดขีดนะคะ คือต้องบอกว่าพอมันเป็นความสองขั้วเนี่ย มันเป็นขั้วที่แบบสุดโต่ง สุดโต่งสองขั้วเลยนะคะ ไปบนสุดกับลงมาล่างสุดเลยนะคะ ทีนี้เมื่อไหร่ที่เขามีอาการลักษณะของแมเนียในขั้วที่เป็นแมเนียนะคะ ขั้วที่แบบว่าเขามีพลังแบบเยอะแยะมากมาย มีไอเดียเป็นเจ้าโปรเจกต์ บางคนเนี่ยไม่หลับไม่นอนเป็นเวลา3วัน3คืน เพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ เขาจะแบบบ้าพลังนะคะ คือถ้าถามแบบไปโดนตัวไหนมา คืออันนี้ต้องบอกว่า คือทุกตัวเลยนะคะ ถ้าคนที่มีภาวะของแมเนียตรงนี้แล้วมีอาการที่แบบ มีความรุนแรงมากนะคะ เขาสามารถที่จะไม่หลับไม่นอนแล้วก็ทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันดี สิ่งที่เขามันยิ่งใหญ่ตรงนั้นเนี่ยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในภาวะอย่างเงี้ย เขาจะสนุกสนานร่าเริงเกินเหตุ บางคนคือใช้จ่ายสิ้นเปลืองมาก ซื้อนู่นซื้อนี่โดยที่แบบว่าจะไม่มีความแบบยั้งคิดเลย นะคะ อันนี้ก็คือเหมือนเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ยหลายคนบอกอ้าวไม่ดีเหรอคะอาจารย์ก็เป็นแมเนียก็คือบ้าพลังทำโปรเจกต์บ้างานทำนู่นทำนี่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เพราะบอกแล้วว่ามันสุดโต่ง พอมันสุดโต่งปุ๊บกลายเป็นว่า การบ้าพลังของเขาเนี่ยกลับไปทำในสิ่งที่คนทั่วไปไม่ทำนะคะ อย่างเช่นบางทีอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีพลังวิเศษ ตัวเองเป็นยอดมนุษย์ ตัวเองเป็น คนที่ยิ่งใหญ่นะคะ บางคนก็อาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ย คือเดินตามรอยของพระพุทธเจ้านะคะตรัสรู้ชอบได้ด้วยตัวเองไปแล้วนะคะ แล้วก็คนอื่นเนี่ยจะต้องมานับหน้าถือตาเรา คือภาวะตรงนี้นะคะในช่วงที่เป็นขั้วแมเนียเนี่ยบางทีมันจะมีลักษณะของความคิดที่ผิดปกตินะคะ บิดเบือนไปจากความเป็นจริงนะคะ คล้ายๆกับ ผู้ป่วยที่เป็นโรคจิตเหมือนกันโรคจิตในระยะเริ่มต้นนะคะ เพราะฉะนั้นในการที่คุณหมอที่เป็นจิตแพทย์เนี่ยเขาจะให้ยารักษาเนี่ย บางครั้งถ้า มันมีอาการตรงนี้เนี่ยร่วมด้วยมากๆนะคะ บางทีก็ต้องให้ยาที่เป็นยาต้านโรคจิตร่วมด้วยกับยาที่เป็นการปรับอารมณ์ นะคะนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือ ถ้าเราสังเกตได้นะคะถึงความผิดปกติของเขายิ่งเร็วเท่าไหร่แล้วยิ่งพาเขาไปรักษาเนี่ยยิ่งดี เพราะว่าในคนไข้ที่เป็นโรค Bipolar เวลาเขาอยู่ในขั้วที่เป็นแมเนียแบบว่าคึกคักเกินเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเขาอาจจะทำอะไรที่แบบว่าไม่ทันยังคิดแล้วก็ก่อให้เกิดผลเสียที่ตามมามากๆก็ได้นะคะ อันนี้ต้องระวังบางคนแบบ ไปก่อหนี้ก่อสินไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ครอบครัวแบบพอรู้นี่แบบโอ้ตามใช้ไม่ไหวนะคะแทบจะล้มทั้งยืนกันเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังมากๆนะคะ ก็คือจะมี กรณีที่คนดังคนหนึ่งนะคะที่เขาเป็นนักร้องนะคะ เป็นนักร้องแบบว่าคล้ายๆแบบร็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็มีภาวะป่วยนะคะด้วยโรคของ Bipolar นะคะ เขาก็จะไลฟ์สดให้เห็นนะคะว่าตอนเช้าอารมณ์เขาจะเป็นช่วงแบบคุ้มคลั่งคึกคักสุดเหตุพอช่วงตอนเย็นอารมณ์แบบดาวลงดาวลงซึมเศร้าร้องไห้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของอารมณ์ของโรค Bipolar ได้เหมือนกันนะคะ แต่ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าการ ช่วงเวลาที่ค้างของอารมณ์เนี่ย มันจะมีระยะที่มันเป็นระยะห่างกันนะคะ ไม่ใช่นาทีนี้คุ้มคลั่งอีก 5 นาทีเศร้าหมอง อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้อาจจะเป็นอีกโรคหนึ่งนะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับความผิดปกติของบุคลิกภาพกับอารมณ์นะคะ เป็น borderline personality disorder ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของอารมณ์อย่างกระทันหันนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มของmood disorder อื่นๆนะคะ แต่ Bipolar เนี่ยเขาก็จะมีช่วงของเขานะคะ ค้างแบบหลายๆชั่วโมง ค้างหลายๆวัน ค้างหลายๆสัปดาห์นะคะ แล้วค่อยเปลี่ยนขั้ว นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บปัจจุบันกระทันหันอะไรแบบขนาดนั้นนะคะนั้นอันนี้ต้อง คอยสังเกตนะคะสำหรับคนใกล้ชิด ทีนี้ถ้า เขาเปลี่ยนกลับมาอีกขั้วหนึ่งนะคะขั้วนี้นะคะก็คือแบบดาวลงมาเลยจากคึกคักสุดๆดาวลงมาแบบเป็นซึมเศร้า อันนี้ต้องระวังนะคะเพราะว่าการที่แบบเขาดาวลงมาอย่างแบบ คือ แบบ เมื่อวานนี้ยังคึกคักอยู่เลยแต่ว่าวันนี้เริ่มดาวเริ่มมีการบ่น ฉันรู้สึกตัวเองไม่มีค่าเลยฉันรู้สึกแย่เลยอีก3วันต่อมารู้สึกแบบ ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วอันนี้ต้องระวังนะคะถ้าเกิดเขาพูดเปรยๆมาขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องรีบพาไปหาคุณหมอนะคะ คือบางทีเราต้องใส่ใจนะคะกับคำพูดเล็กๆน้อยๆของผู้ป่วยนะคะหรือคนที่เรารักเสมอเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้อยากที่จะพูดออกมานะคะแต่เมื่อไหร่ที่เขาพูดมาคือเขาเริ่มมีความคิดแบบนั้นแล้วอย่าไปคิดว่าเขาล้อเล่นหรืออะไรนะคะ นั้นต้องรีบนะคะหาทางช่วยเหลือแล้วพาไปหาคุณหมอก่อนนะคะเพราะว่าโรค Bipolar เนี่ยรักษาได้ แล้วคุณหมอก็จะให้ยานะคะในการที่จะปรับ สารเคมีในสมองนะคะ ยาตัวนี้นะคะมันจะทำให้ อารมณ์นะคะแล้วก็ระดับสารเคมีในสมองเนี่ยมันจูนมาอยู่ตรงกลางไม่คลุ้มคลั่งมากไปไม่ซึมเศร้ามากไปจูนกลับมาอยู่ตรงกลางนะคะ มันเป็นยาที่คล้ายๆกลุ่มของยากันชัก นะคะก็คือยากันชักเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีสารเคมีอะไรในสมองตัวใดตัวหนึ่งที่มันแบบมันไม่สมดุลน่ะมันก็จะก่อให้เกิดอาการชักขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ในโรค Bipolar เนี่ยคุณหมอก็จะให้ยาที่เป็นกลุ่มของการปรับสารเคมีในสมองสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยให้มันกลับมาสมดุลเหมือนกันนะคะแล้วที่สำคัญต้องทานยาต่อเนื่อง ทานยาต่อเนื่องแล้วก็ห้ามหยุดยาเองนะคะ คืออย่างที่บอกว่ามันอยู่ในกลุ่มของยาที่แบบเป็นกลุ่มของยากันชักนะคะเพราะนั้นกลุ่มนี้ เขาจะต้องกินยาต่อเนื่องแล้วหยุดยาเองไม่ได้นะคะคุณหมอจะต้องค่อยๆพิจารณานะคะถึงแม้ว่าเพิ่งเป็นครั้งแรกแล้วเริ่มหายแล้วนะคะคิดว่าตัวเองเนี่ยกลับไปอยู่ในแบบการทำงานการเรียนการดำเนินชีวิตประจำวันได้หมดแล้วนะคะแต่ว่า มันมีเขาเรียกว่าเป็นรอยของโรคอยู่นะคะร่องรอยของโรคตัวนี้มันอาจจะ ค่อยๆแบบ มีสารเคมีซึ่งมันค่อยๆทำงานผิดปกติแล้วก็กำเริบขึ้นมาแล้วคราวนี้พอมันกำเริบขึ้นมาเนี่ยบางทีเป็นหนักกว่าครั้งแรกมากนะคะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกลับมาในขั้วที่เป็นแมเนียหรือเป็นขั้วที่เป็นโรคซึมเศร้า นะคะเพราะนั้นตรงนี้ก็คือ ห้ามหยุดยาเองและต้องกินยาให้ตลอด ทีนี้ในแง่ของคนที่ดูแล จะ ดูแลแฟนหรือว่าผู้ป่วย Bipolar ซึ่งเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนหรือเป็นญาติของเราอย่างไรนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโรค Bipolar ค่ะ ว่าอาการของโรคเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาอยู่ในขั้วแมเนียคลุ้มคลั่งตรงเนี้ยเขาจะมีอาการอะไรยังไงบ้าง แล้วก็สังเกตอาการที่นำมายังไงนะคะ ซึ่งอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอาการกำเริบนะ ยาที่ คุณหมอให้มาตอนนี้เนี่ยคุมไม่อยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องรีบพาไปพบคุณหมอ นะคะ นั้นต้องเข้าใจก่อนว่า ช่วงคลุ้มคลั่งช่วงแมเนียอาการที่นำมามีอะไรยังไงบ้าง เริ่มใช้จ่ายเงินผิดปกติและใช้เงินเปลือง เริ่มมีแบบอารมณ์คึกคื้น มีความดีดนะคะ ดีดขึ้นมาแบบผิดปกติไม่หลับไม่นอนนะคะ แบบบ้าพลังทำอะไรขึ้นมาแบบว่าแล้วคิดว่าอาจจะตัวเองนี่แบบเป็นผู้ที่แบบ เหนือกว่าคนอื่น มีพลังพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความคิดตรงนี้มาต้องรีบพาไปรักษาเลยนะคะ กับอีกขั้วหนึ่งนะคะ เริ่มปล่อยเนื้อปล่อยตัวละ อาจจะกินมากผิดปกติหรือไม่กินอะไรเลยนะคะ เริ่มมีอาการซึมเศร้านะคะ จริงๆซึมเศร้าเนี่ยไม่ใช่แบบนั่งจับเจ่าอยู่ทั้งวันอย่างเดียวนะคะ บางคนเป็นซึมเศร้าแต่หงุดหงิดก็มี นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ <laughs> คนที่เป็นโรค Bipolar เนี่ยบางทีเขาซึมเศร้านะ แต่เขาหงุดหงิดกับทุกเรื่อง เขาไม่พอใจกับทุกเรื่อง เขาไม่มีความสุข แต่มันจะต่างกับการที่เขาดีดนะ เวลาที่เขาดีดเขาแบบคลุ้มคลั่งเนี่ย เขาดูมีความสุข เขาดูเชื่อมั่นในตนเองนะ แต่ใน ขั้วที่เป็นซึมเศร้าเนี่ย เขาหงุดหงิด เขาไม่มีความสุขกับตัวเอง นะคะ เราก็ อาจจะบ่นนะคะ หรือพูดอะไรในเชิงที่เป็นแง่ลบ มองโลกในแง่ลบนะคะ แล้วก็บ่นออกมา โอ๊ยโลกนี้มันไม่น่าอยู่เลยนะ หรืออะไรตรงนี้นะคะ ต้องเริ่มสังเกตแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ต้องให้คุณหมอช่วยปรับยา นะคะ ทีนี้พอเรามีความรู้นะคะในเรื่องของอาการของผู้ป่วยที่เป็น Bipolar แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราต้องมาดูว่าเราจะมีวิธีพูดคุยสื่อสารให้กำลังใจกับผู้ป่วย Bipolar ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ อาจารย์ต้องบอกเลยว่าเราต้องคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ แล้วคำพูดที่เราพูดกับเขาเนี่ย เราจะต้องพูดไปในเชิงบวก ไม่ไปกระตุ้นอารมณ์ที่แบบเชิงลบๆในตัวเขาให้มันแสดงออกมา เพราะมันจะยิ่งไปซ้ำเติมอาการของโรคให้มันกำเริบหนักขึ้นนะคะ ตรงนี้ต้องระวังมากๆ เพราะนั้นคนที่จะอยู่กับผู้ป่วยที่เป็นโรค Bipolar นะคะ หาวิธีจัดการดูแลกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วย แต่ถ้าคิดว่าเราแบบดูแลเขามาแล้วตรงนี้เรา ไม่ไหว นะคะ ต้องหาคนมาช่วยดูแลนะคะ แล้วเราอาจจะหยุดไปพักสักวัน2วันนะคะ กลับไปแบบชาร์จแบตหรืออะไรเงี้ยนะคะ เพราะบางทีเนี่ย เราอาจจะต้องใช้กำลังใจ นะคะ ใช้ความทุ่มเทในการดูแลผู้ป่วยที่เป็นโรคนี้เนี่ยค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นธรรมชาตินะคะ อาจารย์ก็เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะพักได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันต้องดูแลฉันต้องทนจนถึงที่สุด แต่ระหว่างที่คุณทนเนี่ยภาวะอารมณ์ข้างในของคุณเนี่ยมันมีความอัดอั้น มันมีความแบบว่าพร้อมที่จะปะทุหรือระเบิดขึ้นมาหรือป่วยตามเขาไปหรือเปล่า ตรงนี้สำคัญนะคะ ถ้าคุณป่วยตามเขาแล้วใครจะดูแลเขาคะ เพราะนั้นต้องรักษาสุขภาพจิตของตัวเองให้มันมีความเข้มแข็งนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันแย่นะคะ ไปปรึกษานักจิตวิทยานะคะ ไปปรึกษาคุณหมอที่ดูแล แฟนของเรานะคะ ผู้ป่วยตรงนี้อยู่นะคะ แล้วก็ขอคำแนะนำอ้อตรงนี้นะคะ คนที่ เป็นผู้ป่วย Bipolar เนี่ย ตอนนี้เขามีชมรมแล้วนะคะ ชมรมเพื่อน Bipolar นะคะ โดยคนที่เขาป่วยเป็นโรคนี้จริงๆเนี่ย เขาก็ตั้งชมรมตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็สามารถที่จะ รู้สึกจะมี Facebook หรือว่ามีช่องทางการสื่อสารแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้คือโชคดีมากๆนะคะ ในการที่เราจะได้มีเครือข่ายของคนที่ดูแลผู้ป่วยตรงนี้นะคะ แล้วปรึกษา ขอความคิดเห็น ขอแชร์ประสบการณ์ แล้วเราก็จะมีเทคนิคต่างๆนะคะ ในการที่จะนำมาดูแล คนใกล้ชิดของเราให้ดียิ่งขึ้น ทีนี้มาดูวิธีการพูดกับ ผู้ป่วย Bipolar นะคะ อย่าไปพูดในลักษณะที่ว่าเหมือนเขาเป็นเด็ก เหมือนเขาเป็นผู้ป่วยตลอดเวลา แล้วเราเป็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่กว่าไปสั่งเขานะคะ นั้นถ้าเกิดเราไปเจอเขาในช่วงที่เขาแบบเป็นแมเนียเนี่ย เขาต่อต้านแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็จะยิ่งแบบไม่เชื่อ ถ้าเราแบบจะพาเขาไปหาหมอเนี่ย เขาก็จะต่อต้านมากนะ เขาไม่ป่วยนะเธอนั่นแหละป่วยนะคะ เธอนั้นต้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะพบได้บ่อย เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะพูดกับเขานะคะ ต้องพูดแบบให้กำลังใจ หรือว่าการทานยานะคะ อันนี้เป็นปัญหาที่แบบ เยอะมากนะคะ บางครั้งเนี่ยเราหวังดีกับเขานะคะ แต่เราแบบไปจ้ำจี้จ้ำไชให้เขาทานยาบางทีเขารู้สึกเบื่อ เขาต้องกินยาพร้อมกับ ความแบบรู้สึกแบบไม่ดีอะ ความรู้สึกแบบถูกตำหนิ ทำไมไม่กินยา ทำไมนู่นนั่นนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง อธิบายเขาเข้าใจนะคะว่าที่เขาเป็นตรงเนี้ยมันมีความผิดปกตินะคะ จากสารเคมีอะไรในสมองเหมือนกับผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชัก เราแนะนำอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่ระดับหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดเราไม่กินยาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันทำให้สารเคมีในสมองเราเนี่ยมันปรับสมดุลกันไม่ได้นะคะก็เหมือนผู้ป่วยลมชักที่อาจจะกลับมาชักได้พอชักแล้วเนี่ยอาการมันก็จะแย่ลงเนาะเราก็จะเป็นห่วงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็อยากให้คุณกินยานะเพื่อที่เราจะได้ป้องกันโรคตรงนี้ไม่ให้กลับมาเกิดนะคะณตอนนี้เนี่ยคุณก็ทำชีวิตได้ตามปกติกลับไปทำงานไปทำอะไรเนี่ยดีใจมากๆเลยนะคะที่คุณกินยาแล้วกลับมามีชีวิตได้ตามปกติแล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอให้กินยาให้ได้ ครบตามที่คุณหมอสั่งนะถ้ามีปัญหาอะไรหรืออะไรเงี้ยก็คือคุยกับเราได้ตลอดคือเราก็ต้องพูดกับเขาในลักษณะที่เป็นเพื่อนให้กำลังใจ นะคะแล้วก็ ยืนอยู่เคียงข้างเขาเสมอ คือทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่ได้ทิ้งเขาเราเนี่ยไม่ใช่เป็นคนละพวกคนละขั้วกับเขา เพราะนั้นเมื่อไหร่ที่เราทำให้เขารู้สึกว่าเราอยู่เคียงข้างเขานะเราเป็นเพื่อนเขาเสมอนะเขาก็จะไว้ใจมีอะไรเขาก็จะบอกเรานะคะงั้นตรงนี้สำคัญมากๆเลย อีกข้อหนึ่งนะคะที่อาจารย์อยากจะ แนะนำนะคะให้สำหรับคนที่ดูแลผู้ป่วยได้ ดูแลในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ของคนไข้ด้วยบางทีเนี่ยพอเขากลับมาใช้ชีวิตตามปกติแล้วเนี่ยบางทีก็จะไปเจอเรื่อง คิดเครียดเรื่องอะไรที่ทำให้เขาซึมเศร้าหรืออะไรตรงเนี้ยเข้ามานะคะนั้นต้องรับฟังเขาเสมอนะคะบางทีเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ถ้าเราปล่อยผ่านไปเนี่ยบางทีมันก็ จะทำให้เขารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้รับการแก้ไข ความรู้สึกนี้มันยังอยู่มันยังกัดกินในใจแล้วก็บางทีอาจจะทำให้เขารู้สึกเบื่อรู้สึกแย่อาการของโรคมันกำเริบกลับขึ้นมาอีกนะคะเพราะนั้นตรงนี้คอยรับฟังเขาคอยใส่ใจดูแลความรู้สึกของเขานะคะ เหมือนเพื่อนที่ดูแลเพื่อนเหมือนคนที่รักกันให้กำลังใจกันเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราทำยังไงก็ได้ให้เราได้ใจเขามาให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ให้เขามั่นใจว่าเราอยู่เคียงข้างเขาเสมอไม่ว่าเขาจะมีเรื่องอะไรที่ทุกข์ที่เครียดขนาดไหนที่คิดว่าบอกใครไม่ได้แต่ขอให้บอกเราเพราะเราจะเป็นคนที่ ปรึกษาได้นะคะแล้วก็อะไรที่เขาบอกว่า ห้ามไม่บอกใครนะเราก็ต้องบอกเขาไว้ก่อนนะคะว่าคือถ้าตรงนี้มันเป็นอันตรายกับ ชีวิตหรืออะไรของคุณเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตที่จะคุยกับคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณนะคืออย่าไปโกหกเขานะคะเพราะว่าบางทีการโกหกเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตัวเราแต่ว่าต้องมีวิธีพูดนะคะว่าเราเนี่ยหวังดีกับเขาที่สุดเราอยากช่วยเขาที่สุดถ้าเราจะบอกใครคือคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่หวังดีกับคุณเหมือนกับที่ฉันเนี่ยหวังดีกับคุณ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราต้อง ค่อยๆ ดูแลเขาไปนะคะ ในคนไข้ที่เป็นโรค Bipolar นะคะ สามารถที่จะรักษาให้หายได้นะคะ แต่ระยะเวลาที่จะหายเนี่ย มันไม่เท่ากันนะคะ บางคนก็รักษา 3-4 เดือนก็เริ่มดีขึ้น แต่ก็ยังต้องกินยานะคะ กินยาต่อเนื่องอย่างที่บอกไปตอนแรกว่ามันเป็นมีร่องรอยของโรคนะคะ ต้องกินยาต่อเนื่องอยู่ บางคนก็อาจจะเป็นปีนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบ ต้องทานยาไปเรื่อยๆนะคะ หลายปีก็มี แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากแนะนำก็คือถ้า คลินิกหรือว่าที่โรงพยาบาลที่คุณรักษาเนี่ยมีนักจิตวิทยานะคะ ลองปรึกษาเขานะคะในเรื่องของการทำจิตบำบัดนะคะ จิตบำบัดในที่นี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าเป็น cognitive behavioral therapy ก็คือเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการทำจิตบำบัดในแง่ของพฤติกรรมและความคิด ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะใช้ได้ผลดีนะคะกับผู้ป่วยที่เป็นโรค Bipolar ควบคู่ไปกับการรักษาด้วยยา นะคะ คือบางครั้งเนี่ย การที่เขาคิดอาจจะในแง่ที่ลบหรือในแง่ที่แบบเป็นการซ้ำเติมทำร้ายตัวเองตรงนี้มันก็จะมีผลทำให้มันกระตุ้นให้เกิด โรคอาการกำเริบของโรคเนี่ยขึ้นมาได้นั้นเมื่อไหร่ที่เขาปรับวิธีคิดใหม่นะคะ มีพฤติกรรมแบบใหม่ที่ทำให้เขาปรับตัวได้อย่างมีความสุขในสังคมเนี่ย แล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะ เพราะนั้นมันก็จะช่วยเหมือนเป็นการรักษาทางใจควบคู่กับรักษาทางยา แล้วก็จะทำให้อาการของเขาเนี่ยดีวันดีคืนมากยิ่งขึ้นนะคะ แถมการรักษาทางใจตัวเนี้ยก็จะเป็นภูมิคุ้มกันนะคะ ไม่ให้อาการของโรคเนี่ยกลับมาเป็นขึ้นง่ายๆได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะขอแนะนำนะคะสำหรับ คนดูแลนะคะที่เป็นห่วงนะคะ ผู้ป่วยนะคะ ผู้ป่วย Bipolar ที่อยู่ในครอบครัวของเรา ประมาณนี้ก่อนนะคะ แล้วถ้ายังมีคำถามหรือมีข้อข้องใจอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะถามมาได้ใหม่นะคะสำหรับตรงนี้อาจารย์หน่อยแน่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่อาจจะดูแล ผู้ป่วยที่มีความผิดปกติในเรื่องของจิตใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคเครียดโรคซึมเศร้าโรค Bipolar นะคะ หรืออาจจะเป็นแบบโรคจิตที่มีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ เพราะว่าถ้าเราเนี่ย อยู่เคียงข้างเขาเราช่วยเขาได้เนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับมาหาย โอกาสที่เขาจะกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีชีวิตอย่างปกติเนี่ยก็จะมีสูงขึ้นนะคะ เราก็ช่วยกันนะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากขอคำแนะนำขอคำปรึกษานะคะอาจารย์หน่อยแน่ก็ยินดีนะคะ ถามมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมช่องของ Psychology and Happy Life by อาจารย์หน่อยแน่ ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ